Cause I don't give a fuck what you say.
สวัสดีครับ พากย์ส่อหร่อมาแล้วมาแล้วเอามาแล้วเอาบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮาละสู้ต่อไปบ้านเฮามันแรง วันนี้พากย์ส่อหร่อจะพามาดูศึกพลังแชมป์ศิลปะการต่อสู้เขมรโอ้ซื้อเสือก็เป็นตาย่านแท้เอา ศึกพลังแชมป์ศิลปะการต่อสู้เขมรว่าสันโอ้ยวงเล็บลอกมาจากไทยนี่ละเอาเฮ้อว่าหมองมันเปลี่ยนเปลี่ยนซะเฮ้อ ตะกี้ก็บ่มีดอกกุนขแม่กันเลยเขาก็มีวังใดๆสองสามปีละวังมันได้จัดซีเกมมาละเออ ทำท่าคือเบงสละ แท้ๆมวยไทยอะลอกไปละอ้าวยังขี่โม่เลยเถอะเออมื้อนี้มาเบิ่งดู ศิลปะการต่อสู้เขมรว่าซั่นสิมาเจอครับ ศิลปะการต่อสู้ของเสียมนี่ละมื้อนี้เออสิเป็นจังได เป็นการชกกันระหว่าง อ่านักมวยไทยกับนักมวยกุนขแมร์เหมือนเดิม ฝ่ายแดงนักชกกุนขแมร์กำลังจะขึ้นเวทีมา ยุกยักคิว ซื้อไม่เอาตั้งยากแท้เออบ่เอื้อนง่ายๆเอื้อนมันหำแหลกันได้ดอกข่อยว่าน่ะ เอามาเบิ่งดูดิ เป็นจังไดยุกยักคิวดิ โอ้ยอ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะพี่น้องเออเขาเจ้าเขียนมากสิ ยุกยักคิวว่าซั่นว่าซื้อเขมรมันเป็นจังซี่วะ
បាទទស្សនិកជនជាទីមេត្រី បាទខ្ញុំក៏ សូមជូន ប្រវត្តិរូប ទឹក
ว่าซื้อสมปองสมหมายสมชายเป็นซั่นอ้าว
បាទ អន្តរជាតិ
ซื้ออ่านยากแท้
គូ ទឹកសរបស់យើង
บอกกันก็ตั้งคือมวยไทยไปโลดเออ
ក្រហម បាទទម្ងន់ ហុកសិបប្រាំពីរគីឡូក្រាម
เพชรนั่นเพชรนี่เออ เพชรสมหมายเออ
ពោះ បាទមួយម៉ែត្រ ហុកសិបប្រាំពីរ
เพชรจีจ้าเออ
បទពិសោធន៍ ប្រកួត បាទ ចំនួន មួយ រយ កៅសិបពីរ ដងបាទ ឈ្នះ មួយរយហាសិបប្រាំមួយ ដង
มาดูประวัติของนักมวยทั้งคู่ มุมแดงยุกยักคิว อายุ สามสิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ชกในพิกัด หกสิบเจ็ด กิโล ชกมาทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ไฟต์ชนะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไฟต์แพ้ ยี่สิบสี่ ไฟต์ชนะน็อก ยี่สิบ ไฟต์ส่วนด้านพยัคฆ์ดำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีน้ำหนัก หกสิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชกมาทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ ห้าสิบห้า ไฟต์แพ้ สิบห้า ไฟต์เป็น เค โอ มา สิบสอง ไฟต์อ้าวตอนนี้นักมวยทั้งคู่
ស្វាគមន៍
ก็ทำการไหว้ครู
ក្រហម
ระลึกถึงครูบาอาจารย์ <laughs> นักมวยเขมรกันรักระลึกถึงมวยไทยท่านแล้วครูบาอาจารย์กันเลย <laughs> ระลึกถึงมวยไทยผู้ประสาทวิซ่าให้ละอ้าวบ่เป็นกุนกับเมียดอกอย่าเว้าคักหลาย
មួយ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนักชกไทยของเรา
បទពិសោធន៍ ប្រកួត
พยัคฆ์ดำสสกลนนท์
ឈ្នះហាសិបប្រាំ ដងចាញ់ ដប់ប្រាំមួយដង និងស្មើម្ដង
เออ วันนี้ ก็จะมาทำพิธี
ប្រកួតដួល ដៃគូប្រកួត ដោយ
ปราบกุนขแมร์เหมือนเดิม
ពីរដ ង
<laughs> หาเงินเลียวเข้าบ้านเออเฮ้ย
លោកស្រីនាង កញ្ញាបាទក៏ សូមស្វាគមន៍
หากินของง่ายๆนะปอกกล้วยเข้าปากเอาเอ้ย
ប្រទេសថៃ
มาหากินหมูง่ายๆอีกแล้ว อยู่บ้านเฮามันแรงเออไปหากินเงินเลี้ยวเขมรเฮ้ย กินง่ายสบายคอเออบ่ต้องเก็บตัว
បាទ អរគុណបាទលោក ពីរោបាទ ដែល បាន ស្រែក
เออ ซกก็บ่ต้องซกโดนเออเตะสามสี่บาทก็เก็บฉากเออเออ
ឈ្មោះ កីឡាករ បាទយ៉ាង ពីរោះ ជូន
เก็บของกลับบ้านเฮาสบายเออ
បងប្អូន ទស្សនិកជន ផ្ទាល់ក៏ដូចជា
คิดถึกแล้วเอา
បាទ បងប្អូន ទៅទស្សនា បាទនៅ
สำหรับพยัคฆ์ดำเนี่ยมือปราบคุณกับแม่ล่องจากแสนสักเงินลาวเฮ้ยเออหลอกกินมาหลายไฟแล้วสำหรับคุณกับแม่นี่พยัคฆ์ดำอัดกองออยมาหลายคนแล้วดิ เบิ้งดีๆเด้อมื้อนี้จับตาดีๆเด้อนักมวยเขมรสามสิบหกปีดิว้าย ย่านบ่ได้พ่อยกอยู่ตัวถ้าเบิ่งเอาเฮาพี่น้องเออ โปรดจับตาให้ดี เฮ้อ มวยคู่นี้ไม่ชกกันนานเออ
បាទ ទស្សនា ការប្រកួត អីយ៉
มวยไทยเพิ่นมีธุระเออมันฟ้าวเออ
ាគូ ចុងក្រោយ គូមិត្តភាព អន្តរជាតិ ខ្មែរ បាទកីឡា ករថៃចូល មកមួយជើងរបស់ បញ្ញាដាំ បាទ
ฟ้าวโซกฟ้าวไปกินหมูกระทะว่าซั่นเอาซั่นว่า เออ เออ ได้เงินแล้วก็ไปกินหมูกระทะตัว
ចំ កថាបាទ ពីយុ គី
อยู่โซกยังโดนเนี่ยว่าซั่นน่ะ
បាទ
ภาษากุนกับแม่ซื่อๆว่าซั่นเอาเดินอุยุอุยุเข้ามาโอ้นักชกหุ่นหมีตัวนี้เฮ้อคืออ้วนคือพี่แท้อ้าวเออมันได้ซกจักเทียออกกำลังกายนำเขาบ่เดียวดิเฮ้อ
បាទ តែមួយ ជើង មកមិន ថ្មី បាទធាក់ ឆ្វេងថែមមួយទៀត បាទ យ៉ាគិល ដើរទៅ រកប យ៉ាដាំបាទ កម្ពស់ចាញ់ គេ
บ่แม่นหมู่ยุมาตีบ่ถึงเด้ เออ ขาดแคลนทุนทรัพย์บ่
បាទ ប៉ុន្តែមិនជាបញ្ហា ទេបាទ យ៉ាគិល បាទក៏ចូលទៅជាប់ គៀកគៀកបាទបយ៉ាដាំទាត់ជើងឆ្វេង ក្រោម ធាក់ឆ្វេង ថែមមួយទៀត ទៅលើយកយ៉ាគិល
หาเงินไว้ถ้าไปลงหน้าบ่อ้าว เดินเข้าไปเฮ้าเออ เออยักคิ้วเตะขวาเอ้ยเตะซ้ำนั่นแม่
ទាត់ស្ដាំ សំដៅទៅ យ៉ាគិល ដើរចូល
พยักดำมาเอ้ยเตะมาโลดเอาซั่นกวางดากใส่บ่ล่ะลูกเตะซ้ำนี่นี่ซั่นว่าเออ
ទាត់ស្ដាំ ក្រោម របស់យ៉ា គិល
บ่สิเสียบบ่สิคันดอกก็ซั่นว่าเฮ้ย
បាទចលងមួយ បាទទឹកទីមួយ តែគ្នា
เออ มาหานวดเส้นนวดเอ็นบ่ซ้ำนี่ซั่นว่า
បាទទាត់ស្ដាំ អូហ ូយ បាទ តែគ្នា មែនប៉ុន្តែបាទប្រយ័ត្នដាំ មកជើងមក ជើង បាទគឺ ពេញលេញ ឈុតឈុតសឹប សឹបយក តែម្ដង
เบิ่งไปเบิ่งมาก็น่ารักดีเด้ล่ะเออ กุนกับแม่แม่เฮ็ดอยู่ปุกลุกอยู่เออ
បាទធាក់ឆ្វេង មួយទាត់ ដូចគ្នា កាត់ ជើងទៅមក អាយ៉ា
พยักดำสงสารบ่เท่านั้นล่ะเออ เลี้ยงไว้ดูเรียนจักหน่อยบ่เอา
បាទថយសិនយ៉ាគិលចង់ ដើរចូលថែមតែលោកណប ថេនបបែក សិនបាទ គោះ ដៃមួយ ធាក់ឆ្វេងរបស់ប យ៉ាដាំ
เออ เอาเลี้ยงไว้ดูเรียนดอกก็ซั่นว่า ยกนี่อาจสิปล่อยไปว่าซั่นโอ้โห
ទាត់ឆ្វេងក ចិនក ទៅចូលទាត់ជើង ក្រោម
ปล่อยไปยังไงอ้าวกองอ้อยอแล้วเขาเตะ
រាប់ ទឿ មួយ សិល្បៈរបស់ យុគគិលទៅលើ បយ៉ា ដាំ
เอ้ยอย่าประมาทเด้
បាទមួយ ជើងក ចិនក មួយក ជើងក្រោម បាទ ដួលមក គ្រាប់
ถึงสิหุ่นหมีก็ระวังไว้แน่ก็ดีเด้อเอาหวดเข้ามาอีกแล้วนี่
បាទ ជើងកចិន ក
เออยุกยิกหวดขวาหวดซ้ายเข้ามา
បាទទាត់ឆ្វេង ទាត់ ស្ដាំ បាទតាមពិត ទៅបាទ ការរាំ កៅអីនេះបាទជា សិល្បៈ
เออยุกยิกคือยุกคิ้วก็ เป็นยุกยิกมากกว่าล่ะเออ
បាទនៅលើ សង្វៀនទេ បាទតែ បាទមិនមែនជាការ ឌឺដង ឆេះកំប្លែងទេ បាទសិល្បៈ
ยุกคิ้วหวดขวาอีกครั้ง
បាទរបស់កីឡាកររៀង រៀងខ្លួន
อ่าพยักดำหวดขวาโต้ขึ้นไป
បាទ ទាត់ឆ្វេង ទាត់ស្ដាំរាប់ទិសាថ្មីម្ដងទៀត ទាត់ថែម មួយទៀត របស់
หวดขวาสูงโอ้สุยปิดเออ
បាទប យ៉ាដាំបាទ តែយ៉ាងណាក៏ កុំ សិល្បៈ ច្រើនពេក បាទ ប្រយ័ត្ន
ระวังอะแม่อ้าวระวังดีๆแม่เออรับมันหลายไล่แล้วดิ
បាទ សិល្បៈចុះសិល្បៈ ឡើង បាទភ្លាត់ ខ្លួនឯង បាទ ធាក់មួយជើង ទៀតអុកគូត សាជាថ្មី ទេ
พยักดำถีบดอกดีล้มทั้งยืนเฮ้ยเขินนิดๆอ้าว ลุกขึ้นไปไหมเฮ้า
យកយ៉ា គិល
ยักคิ้ว ยักคิ้ว เดินหน้าเข้าไป
បាទម៉ាត់ ឆ្វេងពី ចម្ងាយ ថយ ផុតពីយ៉ា គិល
ตามสไตล์กุนกแม่ละเดินหน้าเข้าไปหาที่หลับหาที่นอน <laughs> เอ้าย่อยไปหาซกโดนไรเขาเขากับเมียบ้านนี่กันแล้วว่ากุนกับแม่กันเลย
ច លោមួយពី បញ្ញាដាម យ៉ាគីលចលោមកវិញចលោ ទៅមក
บางครั้งก็เดินเข้าไปตำส้นตีนบ้าง <laughs> ตำเขาบ้างเออ
ទាត់ ជើងក្រោម ទាត់ស្ដាំ សងមកវិញ
บางครั้งก็เดินเข้าไปตำศอกบ้างก็กองกันไปละเนระนาดวันนี้ ยุคยักษ์คิว
បាទធាក់ ឆ្វេងបាទរបស់
จะเดินเข้ามาชนอะไร
បាទបញ្ញាដាមយ៉ាគីល នៅតែ សិល្បៈរាំបាទគេ
โปรดติดตาม ดูลักษณะแล้ว
បាទ ផែ បាទគេថា
ไม่น่าจะได้ชกนานสงสัยรีบเหมือนกัน
ញាស់ញាស់ បាទទៅលើ បញ្ញាដាម ដដែល
<laughs> รีบเบลยายง่ววะยักษ์คิ้วก็เลย
បាទម៉ាត់ ឆ្វេង
พยัคฆ์ดำยังหยอกเล่นอยู่หวดขวาเข้ามาสำหรับยักษ์คิ้ว
បាទទាត់ជើង ក្រោម
หวดขวาโต้ขึ้นมาพยัคฆ์ดำโอ้มัดขวาดอกนี่เอาแท้เว้ย
អូ យបាទបែប មួយដៃ របស់យ៉ា គីល បញ្ញាដាំបាទនៅ រក្សា ជំហរ ធម្មតា ទាត់ជើង ក្រោមម៉ាត់ឆ្វេង ស្ដាំ បន្ត ចប់ទឹកទីមួយ
กามใหญ่เด้ออย่าไปล้วนเด้อโอ้สาวก็มาคือกันดิ <laughs> ต้องการเงินนี่ไฟนี่ว่าซั่นหมดยกที่หนึ่ง หาเงินไปซื้อปุ๋ยลงหน้าเออ ไถหุดคือกันนี่อ้าวเขมิ้นก็เลยว่าซั่นว่า
បាទទស្ស នា ការប្រកួត គូអត្តភាព អន្តរជាតិ គុន ខ្មែរ កីឡាករ ថៃ
<laughs> บ่ได้ใส่เงินแต่เจ้าเด้ข่อยก็ใส่คือกันว่าซั่นว่า เต็มที่กันละบ่อ้าวไฟนี่ก็เลยเอาเบิ่งดู
គូទី បួន បាទបង្គោល ក្រហមគុន ខ្មែរយៈគីល បាទជាមួយនឹងកីឡាករ ថៃ
หาเงินไปลงหน้าที่ได้ซ้ำไหนมื้อนี่
ក្នុង ទម្ងន់ហុកសិបប្រាំពីរ គីឡូក្រាម
ผ่านพยัคฆ์ดำไปได้บ่
ទឹកទីមួយបាទគេ ហៅថា បាទ ស្ទាបស្ទង់បច្ចេកទេសបាទ បោះដៃ បោះជើង ទាត់ទៅទាត់មក ធម្មតាធម្មតា
เอา ขยับเข้าไป ยุก ยักษ์คิว เออ ยังหาช่องหาจังหวะอยู่หวดขวาเข้าไป
ទាត់ជើង ក្រោ
พยัคฆ์ดำโต้ด้วยขวา
មបាទរបស់បញ្ញាដាំ
อ่า
បាទយៈគីល បន្តដើរចូល ទាត់ឆ្វេង មួយទៀត របស់បញ្ញាដាំយៈគីល បន្តដើរចូល បោះជើងឆ្វេង ដើរចូលមួយមួយទាត់ឆ្វេង ទាត់ស្ដាំ មួយទៀត ទាត់ទៀតអ
ยักษ์คิว ยังหาจังหวะ เออ ต้องการโบนัสวันนี้ โบนัสทั้งหมดเออ โอ้โห
ូយខ ជើងហ
เว่าเลี้ยงโบนัสเปึ๊บเดียวโดนแล้วเอาเอ้
ើយយៈ គីល ប
ย
ាទ យ៉ាងម៉េចទៅហ
บ่ได้น้ำเขาดอกโบนอกโบนัสดิเออ
ើ យ បាទ បោះជើងឆ្វេងដើរចូលមក
หันก็ยอกแค่แย่แล
បាទ ទាត់ចំ តម្លាក់ ជើងហើយ មិនទៅទៅរួចទេលោក លោកបាទ
้ว บ่หัก กะลาบกุนกับแม่นี่เออโอ้ย
បាទ ប្រាំមួយ
เบิ่งสภาพแล้วเอาเอ้
ប្រាំពីរ ប្រាំបី
ยสมหมาถึงรถชนนั่นล่ะเออ
ប្រាំបួន ទៅរួចទ េ
กระเพกกระเพกไปเออโอ้ย
បាទ ទៅរួចទ េ បាទ សូមឲ្យប្រកួតបន្ត អីបាទបើ ប្រកួត បន្ត គឺមាន បញ្ហា ច្រើន ទៀតបាទ
กรรมการว่าเศร้าพ่อลาวว่าซั่นว่า บ่คือดอกไฟนี่ว่าซั่นว่า
ធ្ងន់ធ្ងរដដែលបាទ ក៏ចប់ការប្រកួត បញ្ញាដាមក៏ទៅសូម អធិស្ឋាន
ลักษณะแล้ว นั่งขี่บ่ได้อีกคนแล้วกุนกับแม่ก็เลย
បាទ ចំពោះគ្នា ប្រដាល់ដូចគ្នាបាទ ក៏គោរពបាទ ទៅលើ លោកគ្រូ
พยัคฆ์ดำไปขอบคุณหอดมุมเลยขอบคุณครับว่าซั่นไฟหน้าจ้างอีกเด้อว่าซั่นว่า
បាទលោក គ្រូ ខាង បាទគោរព ទៅលើ កីឡាករ បាទយកយគីលដែល ជារៀមច្បង
เฮ้ย หากินง่ายคักซ่าว่าซั่นว่าเบิ่งภาพซ่าดูถึงอีหยังเออ
ស្មារតីជា អ្នក កីឡា ប្រកួត ចង់ឈ្នះ ចាញ់ ដូចគ្នាបាទពេល ប្រកួតគឺ មិនអាចគេ ហៅថា
ดอกนี่คือปางง้างเข้าไปแล้วเออเก็บระบอกเก็บเราเจออีกแล้วดอกสองเออ
បាទ អ ឺ យោគយល់បាទ តែពេលប្រកួតចប់បាទ គឺគោរពគ្នា ទៅវិញទៅមក បាទនេះគឺជា អ្នកឡា យៈគី លបាទ ដើរចូល បោះជើងឆ្វេង
เฮ้ย ดอกแรกก็พ่อได้ดอกสองก็บ่ไหวแล้วอ้าว
បាទហាក់ដូចជាគេហៅថា បាទហុចដ ងទៅឲ្យបង្គោល ខៀវបញ្ញា ដាំបាទបញ្ញា ដាំបាទដង នេះក៏
โอ้ย เอ๋ว่ามันเตะกกกล้วยเตะเล่นเตะหัวไปเนาะ
ទទួលដងនេះ ក៏យ ក តែម្ដង បាទ
โอ้ยซ้ำนั่นก็ลงแล้วคุณกับแม่ก็เลย
កាប់ យកកាប់យកបួន ជួន
ว่ามีความทนทานอหย่างแน่บ่อ้าวสิมาหาสกมวยแม่เออโอ้ยแต่มวยวัดบ้านข่อยก็ยังทนกว่านี้ดอกเออเฮ้ยเบิ่งในหันแม่เตะเนาะเนาะสองบาทเลยนอนกองออกเนาะอีกแล้วเอากินหมูอีกแล้วไฟนี่ก็เลยโอ้ยพยัคฆ์ดำสอสกุลนนท์เป็นฝ่ายชนะนอกไปในยกที่สอง
ទួន យុទ្ធ យៈគីល ខូចជើង មិនអាច បន្ត ការប្រកួត បាន
ครับผมก็จบลงไปแล้วผมบอกแล้วมันชกไม่นานคุณกับแม่เนี่ยไหว้ครูยังนานกว่านี้เลย วันนี้ก็เอามาฝากแค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ